ถือถ่ายรูปก่อนด้วย
วางสามกระดาษนี่ไงวางสามกระดาษนี่ไง
ก่อนกินขนมวัดเยอะเลย
ประมาณนี้ละประมาณนี้ก่อนนะประมาณนี้พัดเนี่ย ก็จะวางให้หมดวางวางวางตะกร้าละช้อนใส่ให้หน่อยได้ช้อนเลยนะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ
แบ่งปันค่ะแบ่งปันรอบๆบ้านนะคะ เนี่ย ไอ้ลงขีดน้ำส้มควันไม้เคยลงบอกค่ะค่ะได้ค่ะเพราะว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันก็ไม่พอเหมาะค่ะตอนนี้หนูก็ต้องต้องทดลองดูก่อนค่ะลองทดลองก็คือว่าเพิ่มปริมาณเอาทีละนิดละนิดค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะชื่นชม ค่ะดีใจหายากนะ
สอง สวยสวย
เล็กกว่านี้ไหมวะ เดี๋ยว
ไม่มีพวกเลยไม่มีแก้วตะไคร้เลย
ต้องตามผู้ใหญ่ว่าเอาดินธรรมชาติก่อน
เพราะว่าเพราะว่าดินถุงมันจะเค็มนะคะ
ให้นายเลยมาใหม่
จะเอาดินธรรมชาติก่อนแล้วดินถุงลง
ขายเหรออ๋อ โทษค่ะ
วางไว้ที่หลุมไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จแล้วอย่าอย่าเพิ่งลุกนะคะ
นี่อะไรเนี่ยมะกรูด
ไม่ออกก็ติดท้อง แน่นท้องอ่ะ
ลากมันเลยอะค่ะ มือดำปีเลย
หลบจริงเปล่า
อ่าสวยก็บอกแล้วบอกหัวหน้าบอกว่าเลือกต้นดีๆหน่อย เอาแล้วไหม
เดี๋ยวนะครับ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เดินมาอีกคนนี้
มันล้นตรงนี้หมดเลย
หนึ่งสองสาม
เลิฟนะคะบ้านนี้มีรักค่ะ ยังไงล่ะ
mini heart นี่ไงเดี๋ยวกันนะ
หัวใจดำดำรับไหม
เนี่ยถ้าปถ้าปถ้าปศุสัตว์ก็บอกหยิบที่ไก่
พี่แดงมันไม่ติดเลยนะเราต้องไปทางนู้นเพราะมัน นี่นะคะนายก็คือน้าเขาก็ทำก็ก็แค่ รดน้ำแล้วดินดีขึ้นนะคะแต่ดินดีนะคะเนี่ยชาวบ้านปลูกเอาไว้นาน
เดี๋ยวว่าไง
หัวหน้าท้องถิ่น
ฮะ
มะเขือลงลงไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ
ปลูกไม่ปลูกแล้วเนี่ยรถน้ำก็ปลูก
ไม่พอ เขาอยู่โครงการนะคะปลูกมาเรื่อยๆเพื่อจะเก็บเป็นค่ากับข้าวค่ะขายเล็กน้อย
โอ้ย เฮ้ย
ครับครับ
ลงไม่ไปถึงอ้าวดินดินไม่ได้ใส่ให้
mini heart mini heart
Mini heart
รักปลูกผักกินเอง
โอเคครับ
นะคะทางอำเภอลาดหลุมแก้วร่วมกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ มาช่วยกันปลูกผัก ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ให้กับชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านจะได้มีอาหารกินแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายแถมยังได้อาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะ ทางอำเภอจึงได้ริเริ่มจัดทำโครงการนี้มา ซึ่งวันนี้ได้เริ่มที่ตำบลลาดหลุมแก้วนะคะ โดย บ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะ เป็นแบบอย่างให้กับ ชาวบ้านคนอื่นๆนะคะ แล้วทางอำเภอจะดำเนินการให้ครบ ทุกตำบลในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้วค่ะ